สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กันที่สามร้อยยอดนะพอดีลูกค้านะคะจะสร้างบ้านนะคะแล้วก็มีร้านกาแฟด้วยแล้วก็มี ที่อบขนมนะคะจะติดกับ หาดเลยค่ะอันนี้จะเป็นชายหาดนะเป็นชายหาดสามร้อยยอดนะคะซึ่ง ที่ดินของลูกค้าเนี่ยคืออยู่ฝั่งนี้นะคะแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็น เหมือนเป็นรีสอร์ทนะคะซึ่งในส่วนของวันนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่อง layout เรื่องถนนนะคะเรื่องระดับการถมดินทั้งหมดเลยว่าลูกค้าเนี่ยจะวาง layout แบบไหนแล้วก็ถมดินประมาณไหนทำรั้วแค่ไหนนะคะเพื่อให้เคลียร์รายละเอียดให้จบเนาะเพราะว่าในส่วนของแปลนแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราพาดู รอบๆนะคะไปจนสุดทะเลเลยนะเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะก็เราเดินออกมานะจากถนนเส้นนี้นะคะฝั่งนี้นะก็จะเป็นที่ดินลูกค้าทั้งหมดนะคะ แต่ว่าที่ดินค่อนข้างต่ำวันนี้ก็เดี๋ยวช่างที่ ถมดินก็จะมาดูด้วยนะคะเดินออกมาด้านหน้าเนี่ยก็เป็นชายหาดแล้วนะคะ ที่ดินสวยมากนี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ ติดชายหาดเดินข้ามฝั่งไปข้ามฝั่งถนนไปนะคะก็จะเจอชายหาดสามร้อยยอดนะคะ หรือเราจะเรียกว่าปราณบุรีก็ได้นะแล้วก็มีเขากะโหลกนะคะ ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นหาดที่ยังไม่ค่อยมีคนมาเล่นแต่เขากำลังจะทำให้เหมือนเป็นที่ท่องเที่ยวนะคะก็คือมีร้านค้ามีร้านอาหารมีอะไรเริ่มมากันเยอะแล้วแล้วก็ชายหาดค่อนข้างสวยนะคะน้ำทะเลแบบยังใสอยู่เลยเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศกันแล้วก็เดี๋ยวจะบินโดรนด้วยนะคะบินโดรนเพื่อดู location ที่ดินเพราะว่าที่ดินของลูกค้าเนี่ยใหญ่มากนะหลายแปลงนะคะเดี๋ยวก็จะมาดูเรื่องของ location บริเวณทั้งหมดเดี๋ยวเราจะบินภาพสูงกันเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ยิงโดรนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเห็นบรรยากาศโดยรอบเห็นแนวแล้วก็เห็นวิวนะคะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยต้องการจะทำร้านกาแฟด้วยแล้วก็ร้านอบขนมนะคะแล้วก็ร้านฝั่งตรงข้ามเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเป็นตัวอย่างการทำงานนะคะว่าเวลาเราทำงานจริงเนี่ยเราต้องมาวาง layout ให้ลูกค้าแบบนี้เลยดูความต้องการดูระยะจริงดูหมุดจริงเพราะว่าอันเนี้ยค่อนข้างจะที่ใหญ่มากเราก็จะต้องดูหมุดจริงด้วยนะคะว่าหมุดอยู่ตรงไหนแค่ไหนเพราะว่าเราต้องทำรั้วให้ลูกค้าด้วยนะแล้วก็วาง layout ดูความต้องการของลูกค้าอันนี้คือการทำงานจริงเลยนะที่พามาชมนะคะเพราะว่า อย่างที่บอกค่ะการทำธุรกิจในเรื่องของรับสร้างบ้านนะหรือจะเป็นอสังหาอะไรก็ตามนะมันเป็นอะไรที่แก้ไขถ้ามันผิดพลาดมันแก้ไขยากเพราะฉะนั้นเราควรจะรับโจทย์จากลูกค้าให้เยอะที่สุดนะคะแล้วก็ทำรายละเอียดให้เยอะที่สุดเพื่อเข้าใจให้ตรงกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นการทำงานเบื้องต้นเลยนะซึ่งถ้าใคร อยากทำธุรกิจนี้นะคะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะเพราะว่า เราสามารถที่จะ แชร์ประสบการณ์กันได้นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการทำงานเบื้องต้นเลยนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่แบบว่าที่ลูกค้าไม่ได้ใหญ่มากหรือว่าเล็กนะคะ อาจจะง่ายกว่านี้นะเพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นที่ดินที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็มีหลายแปลงนะคะก็อาจจะต้องรายละเอียดนิดนึงโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะเดี๋ยว เจอลูกค้าเราเก็บรายละเอียดกันแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู part หน้าสมมติถ้าเกิดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเป็น EP ต่อไปนะจะมาให้ดูว่าไซต์ตรงนี้เป็นยังไงกันบ้างค่ะ